BorntoDev
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำตัว FastAPI ต่อกับฐานข้อมูลที่ชื่อว่า MongoDB นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าวิดีโอนี้นะครับจะมีประโยชน์มากๆสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หัดทำแอป หัดทำ API เพราะว่าเราจะสอนในการทำ CRUD หรือว่า Crude Concept นะครับ แล้วใช้ API ตัวนี้นะครับต่อกับฐานข้อมูล ซึ่งเราจะใช้เป็น MongoDB นั่นเองครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าตัว FastAPI กันก่อนนะครับ โดย FastAPI นะครับจะเป็นเฟรมเวิร์กตัวหนึ่งสำหรับตัวภาษา Python ที่ออกแบบมาสำหรับการทำตัว API โดยเฉพาะนะครับ ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือมีประสิทธิภาพ แล้วก็ในเรื่องของความง่ายที่จะเรียนรู้ ก็ถ้าเกิดว่าใครใช้ตัว Python อยู่แล้วอยากทำ API ขึ้นมา เฟรมเวิร์กตัวนี้นะครับก็เป็นทางเลือกที่ค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียว นอกจากความง่ายในการเรียนรู้และการใช้งานแล้วนะครับ FastAPI เนี่ยมันยังมีตัว Document สำหรับเอาไว้ทำตัว API Test ได้อย่างง่ายดายด้วยนะครับ เพราะว่า ยู ไอ ของเขาเนี่ยออกแบบมาสำหรับการทดสอบ API แล้วโดยเฉพาะนั่นเองครับ ก็สำหรับใครที่อยากเรียนรู้ FastAPI เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเรียนรู้ได้ที่วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ พี่เปรมของเราเนี่ยก็อธิบายไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าวิธีการใช้งาน FastAPI ต่อกับ MongoDB เนี่ยมันมีวิธีการยังไงบ้าง มาดูกันครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองสร้างตัว API แบบไวๆกันนะครับ โดยในการสร้างตัวโปรเจกต์ Python เนี่ย เราก็จะต้องทำการสร้างตัว Virtual Environment ก่อนนะครับ ก็มาที่ตัว Terminal หลังจากนั้นเนี่ยใช้คำสั่ง Python แล้วก็ขีด m venv นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ env หรือว่า environment ของเรานะครับ โดยในที่นี้ผมจะใช้เป็นคำว่า env แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นรอสักครู่ทำการติดตั้งตัว Virtual Environment ขึ้นมาครับผม
Two thousand years later.
โอเค เมื่อตัว env ของเราถูกติดตั้งขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ามีโฟลเดอร์อยู่ตรงนี้ นั่นก็คือโฟลเดอร์ env ของเรา หลังจากที่เราติดตั้งมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการ activate มันนะครับ เราก็จะใช้เป็น dot แล้วตามด้วย backslash แล้วตามด้วยชื่อ env ของเรานะครับ แล้วก็ slash เป็น script หลังจากนั้นก็เป็น activate นะครับ แล้วก็กด enter ไป มันก็จะมีตัววงเล็บด้านหน้านะครับ เป็นชื่อ env ของเรานั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราได้ตัว env มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการติดตั้งเจ้าตัว FastAPI กับตัว Uvicorn นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Uvicorn นะครับ เป็น Lightweight เอ เอส จี ไอ Server นะครับ มันเป็นมาตรฐานในการติดต่อกันระหว่างตัว Web Server กับตัว Python Web Application นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองทำการติดตั้งตัว FastAPI กัน เราจะใช้คำสั่ง pip install แล้วก็ตามด้วย FastAPI แล้วก็เว้นวรรคตามด้วย Uvicorn นะครับ หลังจากนั้นก็กด enter ได้เลย โอเคครับ เมื่อตัว library FastAPI กับตัว Uvicorn ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ ให้เรามาสร้างไฟล์ทำงานหลักก็คือไฟล์ main dot py ของเรานั่นเอง โอเค เมื่อเราทำการสร้างไฟล์ main dot py มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ลองทำการเรียกใช้ตัว FastAPI ขึ้นมา ก็จะเป็น from FastAPI แล้วก็ import เจ้าตัว FastAPI มาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ หลังจากนั้นพอเราเรียกใช้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะต้องประกาศหรือว่าสร้าง instance ให้มันนะครับ ก็จะเป็น app เท่ากับแล้วก็เรียกใช้ตัว FastAPI เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำการสร้าง route หรือว่ากำหนด path ให้มันนะครับ ก็จะเป็น at แล้วก็ตามด้วย app dot หลังจากที่เราใช้ app dot นะครับ ตรงนี้ก็จะมี method ต่างๆเนี่ยที่มากับ FastAPI ให้เราพร้อมเลือกใช้เราก็สามารถดูตรงนี้ได้นะครับ ในที่นี้เราจะมีการเรียกผ่านตัว ยู อาร์ แอล นะครับเราก็จะใช้เป็น method get แล้วก็เข้าผ่าน ยู อาร์ แอล หรือว่าผ่านไหนนะครับ เราก็จะใช้เป็น path หลักหรือว่า path root นะครับ ก็จะเป็น slash อย่างเดียวนะครับ ต่อมาตัว FastAPI นะครับ มันใช้ตัว uvicorn ใช่ไหมครับ มันทำงานแบบ asynchronous ซึ่งตัวนี้เราสามารถใช้กำหนดตัวฟังก์ชันนะครับ เป็น async แล้วก็ def หรือว่า define function นะครับ ว่าฟังก์ชันนี้เราจะทำอะไรนั่นเองครับ ต่อมาเมื่อเราทำการประกาศฟังก์ชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่ชื่อฟังก์ชันให้หน่อยก็ฟังก์ชัน root ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นฟังก์ชัน root เนี่ยเราก็มากำหนดการทำงานของฟังก์ชัน ก็เราจะบอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีการเรียกมาที่ path นี้ เสร็จแล้วให้มันเนี่ยทำอะไรต่อไป ในที่นี้ผมก็จะให้มัน return ข้อความไปอย่างหนึ่งก็เป็น return แล้วก็ส่ง message กลับไปนะครับ ก็จะเป็น message แล้วก็หลังจากนั้นส่งคำว่า hello world ไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วแค่นี้นะครับ เราก็จะได้ตัว API เบื้องต้น หนึ่ง path มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลองทำการกด run โดยวิธีการ run ตัว FastAPI เนี่ยเราจะใช้คำสั่ง uvicorn แล้วก็ตามด้วย main colon app แล้วก็ขีดขีด reload นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการให้มันเนี่ยทำการ reset ใหม่หรือว่า refresh ใหม่ทุกครั้งเวลาที่เรามีการแก้ไขโค้ดนั่นเอง หลังจากนั้น enter ไปได้เลย ตอนนี้ตัว FastAPI ของเราเนี่ยทำงานอยู่ที่ localhost ก็คือ หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง นะครับ ตามด้วยพอร์ตที่เราใช้ก็คือ แปดพัน นั่นเองครับ ก็สามารถกด Ctrl แล้วก็คลิกมาได้เลย เมื่อเราเรียกมาที่ route ของเราแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีการ return ในส่วนของ message ที่เราตั้งไว้แล้วนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น basic ง่ายๆสำหรับการใช้ตัว FastAPI เบื้องต้น เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าถ้าเกิดว่าต้องการเอาไปต่อกับตัว MongoDB เนี่ยมันจะมีวิธีการยังไงบ้าง โดยก่อนที่เราจะไปทำการเชื่อมต่อตัว FastAPI กับฐานข้อมูล MongoDB เรามาทำความรู้จักกับตัว MongoDB กันก่อนนะครับว่ามันคืออะไร ตัว MongoDB เนี่ยเป็นฐานข้อมูลตัวหนึ่งที่อยู่ในรูปแบบของ NoSQL หรือว่าไม่มีโครงสร้างไม่มี structure นั่นเอง ซึ่งตัว MongoDB เนี่ยจะเก็บข้อมูลในรูปแบบของตัวที่เป็น document document database ตัวนี้มันจะมีการเก็บข้อมูลคล้ายๆกับตัว เอส คิว แอล เลย แต่ว่ามันจะไม่มี structure นะครับ เราจะเรียก table ต่างๆเนี่ยว่า collection ในส่วนของที่เป็น record หรือว่าแถวเนี่ยเราจะเรียกว่า document นั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปใช้ตัว MongoDB เนี่ยเราก็จะต้องทำการติดตั้งไว้ในเครื่องก่อนนะครับ ซึ่งตัว MongoDB Server ของเราเนี่ยเราจะใช้เป็นตัว MongoDB ที่เป็น Community นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว Open Source ตัวฟรีนั่นเอง เราสามารถไปที่ตัว MongoDB download slash community ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการดาวน์โหลดตัว MongoDB Server ที่เป็น Community มาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเรามีตัว MongoDB ที่เป็น Server เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราอยากดูข้อมูลในฐานข้อมูลนะครับ เราสามารถใช้ตัว MongoDB Compass มาได้ ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีตัว MongoDB Server หรือว่า MongoDB Compass ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ในส่วนของตัว MongoDB Compass ก็จะเป็นตัวที่ใช้ในการดูข้อมูลต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นหน้า ยู ไอ ที่ใช้ในการจัดการข้อมูลในฐานข้อมูล MongoDB นั่นเอง หน้าตาของตัว MongoDB Compass ก็จะมีลักษณะเป็นประมาณนี้ จากที่เรามีตัว ยู อาร์ ไอ เรียบร้อยแล้วก็กด connect ไป เราก็จะเห็นได้ว่าข้อมูล Database ของเราเนี่ยมี ตัวไหนบ้าง แล้วแต่ละตัวเนี่ยมี collection ชื่อว่าอะไร หรือว่าแบบคล้ายๆกับตารางเนาะครับ แล้วก็ในตารางใน collection นั้นมี document อะไร หรือว่ามีข้อมูลอะไรอยู่บ้างนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆเกี่ยวกับฐานข้อมูล MongoDB นั่นเอง ต่อมาเรามาดูวิธีการที่จะเชื่อมต่อฐานข้อมูลกับตัว FastAPI ก็กลับมาที่ วี เอส Code ของเรา เดี๋ยวผมขอหยุดการทำงานของตัวนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเคลียร์หน้าจอนิดนึง หลังจากนั้นเวลาที่เราต้องการใช้เราก็มาทำการ import ก่อนนะครับ โดยก่อนที่เราจะ import เนี่ย มันจะมี library ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า PyMongo นะครับ เราก็ทำการติดตั้งตัว PyMongo โดยใช้คำสั่ง pip install pymongo นะครับ แล้วก็ติดตั้งไป หลังจากนั้นในระหว่างที่ติดตั้งเนี่ย เราก็สามารถเรียกใช้งานก็เป็น from pymongo แล้วก็เป็น import เมื่อเราทำการเรียกใช้ตัว pymongo มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการ import ตัว mongo client เป็น mongo client หลังจากนั้นเราจะใช้ library อีกตัวหนึ่งที่ใช้ในการจัดการ data model นะครับ มันชื่อว่า pydantic นะครับ มาเราทำการ from pydantic มานะครับ แล้วก็ทำการ import มา import ตัวนี้เราใช้เป็น base model นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ในการสร้าง data model นะครับ และตัวสุดท้ายเวลาที่เราต้องการสร้าง object ไอ ดี ให้กับตัว document นั้นๆนะครับ เราก็จะใช้ตัว library ที่เป็น bson object id นั่นเองครับ เราก็จะ from แล้วก็ bson object id แล้วเราก็ทำการ import เจ้าตัว object id มาด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเรียกใช้งาน library ที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราก็มาทำการสร้าง instance แต่ว่า instance ของเราเนี่ยถูกสร้างขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ app เท่ากับ FastAPI นะครับ พอเราสร้าง instance เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเชื่อมต่อเข้ากับฐานข้อมูล MongoDB โดยการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล MongoDB เนี่ยเราก็จะทำการใช้ตัว Mongo Client ก็จะเป็น Mongo Client แล้วก็ใน Mongo Client ตรงนี้เราก็ใส่ในส่วนของที่เป็นตัว MongoDB Server เข้าไป ในที่นี้ก็จะมีตัว host แล้วก็ตัว port นะครับ โดย host กับ port เนี่ยเราเอามาจากไหน เราก็สามารถเปิดตัว MongoDB Compass ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ทำการคลิกตรงนี้ แล้วก็ copy connection string มา หลังจากนั้นก็วางไว้ในส่วนของ Mongo Client ได้เลย แล้วก็เราก็เอาตัวแปรสักตัวหนึ่งมารับ นั่นก็คือ client แล้วกันนะครับ client เท่ากับ Mongo Client หลังจากนั้นเมื่อเราทำการเชื่อมต่อกับ Mongo Server เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการสร้างฐานข้อมูลขึ้นมา ในที่นี้ผมจะให้ ดี บี เนี่ยเท่ากับ client แล้วก็ตามด้วยชื่อฐานข้อมูลของเรานะครับ โดยในที่นี้เนี่ยผมจะสร้างเป็นฐานข้อมูลที่ชื่อว่า vote แล้วกัน ผมจะทำตัว vote app ที่เป็น CRUD ขึ้นมา ก็จะสร้างฐานข้อมูลตัวหนึ่งที่ชื่อว่า vote ในตัว MongoDB เนี่ยเราจะเรียกเป็น collection นะครับ เราจะสร้าง collection ขึ้นมา ก็ collection เท่ากับ ดี บี ในส่วนนี้เราใช้เป็นตัว vote เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราได้ตัว collection database มาแล้วนะครับ เราก็มาทำการสร้าง class หรือว่า data model โดยการใช้ class แล้วก็ตามด้วยชื่อของ data model ก็จะเป็น vote แล้วก็ตัวนี้ครอบด้วยตัว base model หลังจากนั้นนะครับก็กำหนด field ของข้อมูล อันนี้เรากำหนดเป็น name แล้วก็เป็น string name กำหนดเป็นข้อความ แล้วก็ส่วนของตัวเขาตัวที่นับ ตรงนี้จะให้เป็น integer นะครับ หรือว่าจำนวนเต็มนั่นเอง หลังจากนั้นเมื่อเราจัดการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล ประกาศตัว data model เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำการกำหนด operator หรือว่า ตัว CRUD ของเรา วิธีกำหนด operator นะครับ เราก็ทำการสร้างตัว route ขึ้นมา เมื่อมีมาที่ตัว route แรกเราจะสร้างเป็นส่วนของการ create CRUD นะครับ ก็เป็น create ก่อนนะครับ create เนี่ย เวลาที่เราต้องการเพิ่มข้อมูลเข้าไป เราจะใช้เป็น method post นะครับ ก็จะเป็น app post แล้วก็ใน post เนี่ย เราก็จะลิงก์ไปที่ path ไหนใช่ไหมครับ path นั้นเราจะใช้เป็น slash แล้วก็ตามด้วยชื่อ path ก็จะเป็น vote หลังจากนั้นก็กำหนดฟังก์ชันเป็น asynchronous แล้วก็ define function ฟังก์ชันตัวนี้เราจะชื่อว่าตัว create vote นะครับ เราสร้างฟังก์ชันขึ้นมา หลังจากนั้นเราจะรับพารามิเตอร์ที่ชื่อว่า vote ซึ่ง vote ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมาจาก class vote ที่เราสร้างจากตัว data model ข้างบนตรงนี้นะครับเราจะเป็น vote แล้วก็ชื่อ class โอเค เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ใส่ตัว colon หลังจากนั้นนะครับเราก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งที่ชื่อว่า result แล้วก็ใช้ตัว collection ในการที่จะเพิ่มข้อมูลไปนะครับ ตัว method สำหรับในการเพิ่มข้อมูลในที่นี้สามารถใช้เป็น insert ได้นะครับ ซึ่ง insert เนี่ยก็จะมีทั้ง insert many แล้วก็ insert one ถ้าเกิดว่าเราต้องการเพิ่มข้อมูลเข้าไป หนึ่ง ตัว เราก็จะใช้เป็น insert one นั่นเอง โดยใน insert one เนี่ยเราสามารถใส่ในส่วนของตัวที่เป็น parameter vote นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น dictionary เข้าไป หลังจากนั้นพอเราทำการสร้างโมเดลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ทำการ return มันกลับไปเพื่อแสดงผลลัพธ์ออกมานั่นเอง ก็ในส่วนนี้ก็ให้มันทำการ return ในส่วนที่เป็น ไอ ดี แล้วก็ ไอ ดี ตัวนี้จะอยู่ในรูปแบบของ string หรือว่าข้อความตรงนี้ แต่ว่า ไอ ดี ตรงนี้เราจะไม่ได้สร้างขึ้นมาเองนะครับ เราจะไม่ได้กำหนดว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะใช้ตัวฟังก์ชันที่ชื่อว่า insert ไอ ดี นะครับ ก็เป็น result นะครับ dot insert ไอ ดี หลังจากนั้นเราก็จะให้มันแสดงส่วนของชื่อก็คือ name name ตรงนี้ก็จะเอาค่าที่อยู่ใน vote แล้วก็ dot name มา หลังจากนั้นตัวสุดท้ายก็จะเป็นเขาแล้วก็เอาค่าที่อยู่ในฐานข้อมูลมาที่อยู่ในเขามาแสดงนั่นเองนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ตัวฟังก์ชันหรือว่าเราที่ใช้ในการเพิ่มข้อมูลเข้าไปเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทำการทดสอบแบบไวๆกันดีกว่าครับสำหรับคำสั่งที่ใช้ในการรันนะครับ เราก็จะใช้เป็น uvicorn เว้นวรรค main แล้วก็ colon app เหมือนที่เราทำการรันเมื่อสักครู่นั่นเองครับสำหรับในการทดสอบเราก็จะใช้ตัวโปรแกรม Postman ในการทดสอบนะครับ โดยเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนครับว่าฐานข้อมูลของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เรามีตัวโหวตอยู่นะครับ อันนี้ผมได้สร้างมาก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวผมขอทำการลองลบตัวนี้ไปก่อน ก่อนจะลบก็ให้ใส่ชื่อของตัว database ด้วยนะครับ แล้วก็ drop ทิ้งไป เดี๋ยวเราลองทำการรันใหม่อีกรอบหนึ่งก็ Ctrl C แล้วก็รันใหม่นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่ตัวโปรแกรม Postman เลือก method เป็น post แล้วก็ path เป็น vote เวลาที่เราต้องการส่งข้อมูลไปให้มาที่ body ตรงนี้เลือกเป็น JSON หลังจากนั้นใส่ข้อมูลไปตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น name ตรงนี้ก็จะเป็น key นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็น value name ตรงนี้เราจะกำหนดเป็น vote หนึ่งแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นตัวเขาตัวนี้เราก็จะให้เป็นตัวเลขนะครับนี้เป็นศูนย์แล้วกัน หลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถกด send ไปได้เลย ถ้าเกิดว่ามันขึ้น status สองร้อย แปลว่าการส่งข้อมูลการเพิ่มข้อมูลของเราเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับมาที่ตัวโปรแกรม MongoDB Compass กด refresh หนึ่งที และตอนนี้นะครับก็เห็นได้ว่าฐานข้อมูลของเราเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีฐานข้อมูลตัว vote แล้วก็ตัว collection vote นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยข้อมูลของเราก็จะถูกเพิ่มเข้ามาในตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในการอ่านข้อมูลนะครับ เราก็จะใช้เป็น read นั่นเองนะครับ ซึ่งในการอ่านข้อมูลเนี่ย method ที่เราใช้เราจะใช้เป็น method get เพื่อที่จะดึงข้อมูลมา ก็จะเป็น at app.get และหลังจากนั้นข้างในเนี่ยเราก็ใส่ path ก็จะเป็น vote เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยในส่วนที่ vote เนี่ยเราก็จะต้องเอาตัว ไอ ดี เข้ามานะครับ ไอ ดี ของฐานข้อมูลตัวนั้นๆ ตรงนี้เราก็จะใช้เป็นเครื่องหมายปีกาเปิดปิดอ่ะไม่ต้องเอา f มานะครับ หลังจากนั้นในนี้เนี่ยเราก็สามารถใส่เป็นตัว ไอ ดี ได้เลย ไอ ดี เนี่ยผมขอตั้งชื่อว่าเป็นตัว vote ไอ ดี แล้วกัน หลังจากที่เรากำหนด path ของตัวเรานี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สร้างฟังก์ชันเป็น async define function แล้วก็ฟังก์ชันตัวนี้จะเป็นตัว read vote นะครับตั้งชื่อฟังก์ชันเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ยเรารับค่าตัวแปรมา นั่นก็คือตัว vote ไอ ดี vote underscore ไอ ดี หลังจากนั้นเนี่ยก็กำหนดเป็นตัว str หรือว่าตัว string นั่นเองครับ ในการทำงานของฟังก์ชันนี้เราก็จะให้ตัว vote เนี่ยมันใช้ตัว collection dot นะครับสำหรับ method ที่ใช้ในการหาข้อมูลที่อยู่ในตัว MongoDB เราจะใช้เป็นไฟล์นะครับ ซึ่งตัวไฟล์ตรงนี้ก็จะมีหลายตัวให้เราเลือกใช้ นั่นก็คือ find one find one and delete หรือว่า find one ตัวอื่น ซึ่งในที่นี้เราจะใช้เป็น find one เฉยๆนะครับ โดยในการหาข้อมูลตัวนี้เราจะใช้ ไอ ดี เป็นตัวหานะครับ ก็จะใช้เป็นเครื่องหมายปีกาเปิดปิด แล้วก็ตามด้วย ไอ ดี ของเรานะครับ ตรงนี้ key ของ ไอ ดี เราเนี่ยเราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะเป็น underscore ไอ ดี หลังจากนั้นเนี่ยก็กลับมาที่ วี เอส Code นะครับ underscore ไอ ดี ตามด้วยเครื่องหมาย colon แล้วก็เรียกเป็น object ไอ ดี ครอบไว้นะครับ เพื่อที่จะให้ตัว vote ไอ ดี ตัวนี้นะครับถูกแปลงเป็นตัว ไอ ดี ที่เป็น unique ไอ ดี โดยตัว method ที่ชื่อว่า object ไอ ดี นั่นเองครับ หลังจากที่เราทำการดึงตัวข้อมูลจาก ไอ ดี มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็ทำการสร้างเงื่อนไขนิดนึงครับ ก็จะเป็น if vote ก็ถ้าเกิดว่ามีค่าใน vote นะครับ มันเจอข้อมูลเนี่ย ก็ให้มันทำการ return ข้อมูลออกมาให้หมด ก็ตัวแรกเนี่ยจะเป็น ไอ ดี ใช่ไหมครับ ไอ ดี ของเราเนี่ยเป็น string เนาะครับ เมื่อตัว ไอ ดี string ตัวเนี้ยเราเอาค่าที่อยู่ในตัว vote แล้วก็ใส่เครื่องหมายปีกาสี่เหลี่ยม แล้วก็ตามด้วย ไอ ดี ของเรานั่นเอง หลังจากนั้นข้อมูลตัวต่อมาเราก็จะใช้เป็น key ของเราเนี่ยก็จะเป็น name แล้วก็เลือกตัว vote name มา ตัวสุดท้ายของเราเนี่ยก็จะเป็นเขานะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการสร้างในส่วนของ return ข้อมูลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราเนี่ยจะต้องเอาตัวปีกามาครอบตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นของตัว str เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่เจอข้อมูลล่ะ ให้มันทำอะไรออกมานะครับ เราก็จะใช้เป็น else บอกว่าให้มัน raise มา แล้วก็ตามด้วย เอช ที ที พี exception เพื่อบ่งบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเจอ error หรือว่ามันไม่เข้าเงื่อนไขนี้นะครับ ให้มันส่ง status code เนี่ยมาเป็นอะไร แล้วมีข้อความบอกด้วยนะครับว่ามันคืออะไร ก็จะเป็น เอช ที ที พี exception ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นตัว auto complete ของ H T T P exception เราก็จะต้องทำการ import มาด้วยนะครับ ในส่วนของ FastAPI ตรงนี้ใส่ comma นะครับแล้วตามด้วย H T T P exception มันก็จะเป็น built in ตัวหนึ่งที่อยู่ใน FastAPI นั่นเองครับ ต่อมาเราก็ใส่ตัว status code ให้มันเมื่อผมบอกว่า ถ้าเกิดว่ามันไม่เข้าเงื่อนไขนี้ ให้มันแสดง status code อะไร เราก็จะเป็น สี่ศูนย์สี่ แล้วก็ใส่ detail ให้ด้วยนิดหนึ่งว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ ตรงนี้ตัว detail ของเรานะครับ ก็จะบอกว่า vote not found โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็น read method ต่อมากด save แล้วก็ลองทำการรันใหม่อีกครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็ลองทำการทดสอบโดย ไอ ดี ที่เราเนี่ยมีนะครับ ก็จะไปดูที่ตัว Compass ก็เอา ไอ ดี ตัวนี้มา แล้วก็เรียกผ่านตัว Postman เวลาเรียกครับเราก็ slash แล้วก็ตามด้วย ไอ ดี เข้าไป ก็เปลี่ยนตัว method ด้วย เราใช้เป็น method get นะครับ ก็ส่งข้อมูลไป จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยมันทำการ return ข้อมูลของ ไอ ดี ตัวนี้มาแล้วนั่นเองครับ ต่อมา read แล้ว cru u ก็คือ update ใช่ไหมครับ เรามาดูในส่วนของ route ที่เป็น update กัน ผมขอ comment เป็น update ก็สร้างตัว route ขึ้นมาสำหรับ method ที่ใช้ในการอัปเดตนะครับ เราจะใช้เป็น method put ใน method put ตัวนี้เราก็จะทำการรับในส่วนของตัวที่เป็น path มานะครับ slash vote แล้วก็จะใช้เป็น vote id นะครับ เสร็จเรียบร้อย ตรงนี้มันชอบเติมตัว f มาให้นะครับ ก็คือคิดว่าเราเนี่ยจะใส่ format นะครับ ก็ลบไปนะครับ หลังจากนั้นก็ประกาศตัว async function define function หลังจากนั้นก็ตั้งชื่อฟังก์ชันเป็น update vote ในที่นี้ก็รับตัวแปรมาใช่ไหมครับ ผ่านค่ามันมาด้วย แล้วก็บอกว่าตัวแปรนี้เป็นประเภทอะไร อ่ะ เป็น string เนาะ ซึ่งเราจะรับมาอีกตัวนึงด้วยนะครับ ก็คือตัว structure หรือว่าตัว class ของตัว data นะครับ ก็จะเป็น vote ก็จะใช้ตัว class ของ vote มาเลยนะครับ หลังจากนั้นการทำงานของฟังก์ชันนี้เนี่ย เราก็จะให้มันเก็บตัว result หรือว่าผลลัพธ์เท่ากับใช้ตัว collection แล้วก็ตามด้วย dot นะครับ method ที่ใช้ในการอัปเดตเนี่ย เราจะใช้เป็น method update นะครับ ก็คือ update one นั่นเอง มันสามารถใช้ update many ได้ด้วย แล้วในส่วนของ update one เราก็จะสร้าง object ของข้อมูลเนี่ย ก็คือจะมี underscore id แล้วก็ตรงนี้คั่นด้วยเครื่องหมาย colon ใช้เป็น object id ครอบในส่วนของตัว vote id เนาะครับ พอเราทำการสร้างตัว ไอ ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ operator ที่ชื่อว่า set ก็จะเป็นเครื่องหมาย dollar sign แล้วก็ตามด้วย set หลังจากที่เราใช้ operator set มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้ vote.dict แล้วก็ตามด้วย exclude unset นะครับ เพื่อที่จะทำการอัปเดตข้อมูลในฐานข้อมูล MongoDB นั่นเอง ต่อมาเราก็มาทำการเช็คในส่วนของตัวข้อมูลที่ทำการ modify ไปนะครับ เราจะเป็น result modify underscore ตามด้วยเขาตัวนี้เช็คดูว่ามันมีค่าเท่ากับ หนึ่ง หรือเปล่า หลังจากนั้นก็ทำการ return ออกไป ถ้าเกิดว่ามันเจอเนาะ เราก็จะเป็น id แล้วก็ตามด้วย colon ตรงนี้ใส่เป็น vote id แล้วก็ข้อมูลตัวต่อไปก็จะเป็น name แล้วก็ name ตัวนี้เอาค่าจาก vote name มาคั่นด้วยเครื่องหมาย colon แล้วก็เป็นเขาในนี้ก็จะเอามาจากตัว vote เขาโอเคครับ เราก็มาทำการเช็คในส่วนของข้อมูลว่ามีการอัปเดตหรือไม่ ตรงนี้ก็จะใช้เป็น operator เท่ากับเท่ากับว่ามันมีค่าเท่ากับ หนึ่งไหม ก็ถ้าใช่ให้มันทำการ return ข้อมูลออกมา ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เนี่ย เราก็จะใช้ตัว H T T P exception ในการจัดการตัว error นี้ก็จะเป็น raise แล้วก็เป็น H T T P exception ในนี้ก็ใส่ status code เป็น สี่ศูนย์สี่ และในส่วนของตัวที่เป็น detail นะครับ ก็จะบอกว่า vote not found นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปทำการทดสอบในส่วนของตัวอัปเดตเนาะ เดี๋ยวผมขอรันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ไปที่ตัวนี้ เวลาในการอัปเดตเนี่ย เราก็จะใส่ข้อมูลเข้าไป ตรงนี้จะเป็น ไอ ดี เนาะ แล้วก็เขาเนี่ยจะแก้จาก ศูนย์ เป็น หนึ่ง นะครับ เราลองใช้ตัว method ที่ชื่อว่า put แล้วก็ส่งไปที่ ไอ ดี นี้ลอง send ไป internal error นะครับ เมื่อกี้เนี่ยเรามีการพิมพ์ตรงนี้ผิดในส่วนของที่เป็น comma ตรงนี้จะใช้เป็นตัว colon นะครับ หลังจากเนี้ยก็กด save ไป แล้วก็ลองทำการส่งข้อมูลอัปเดตข้อมูลไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ผมจะใช้เนี่ยเป็น สอง แล้วก็ใช้ method เป็น put แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ path ในส่วนของตัวที่เป็น local แล้วก็เป็น vote ในที่นี้นะครับเราสามารถเอา ไอ ดี มาใส่ในส่วนของตัว path ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็อัปเดตข้อมูลกด send ไป ถ้าเกิดว่า status เป็น สองร้อย ข้อมูลของเราเนี่ยก็จะถูกอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลองทำการ refresh หนึ่งที่ เราก็สามารถกดไฟล์หนึ่งที่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวข้อมูลเนี่ยถูกอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ต่อมาตัว method ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ delete ของเรานั่นเอง ก็เป็น delete เนาะ สร้างแอป dot เราจะใช้ method ก็คือ delete แล้วก็หลังจากนั้นกำหนด route ของ delete ไป ซึ่งใน delete เนี่ยเราจะใช้เป็น path เหมือนเดิมก็คือ vote ในตัว vote ตัวนี้เราก็จะใส่ ไอ ดี ว่าเราต้องการ delete ตัวไหน ก็จะเป็น vote underscore id นะครับ หลังจากที่เรากำหนดตัว route เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำการกำหนดฟังก์ชันการทำงาน ตรงนี้เราจะใช้เป็น delete แล้วก็ vote ในฟังก์ชันนี้เราจะรับตัวแปรมา นั่นก็คือ vote id vote id ตัวนี้ก็จะเป็น string str แล้วก็ในการทำงานของฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ก็จะใช้เป็น result เท่ากับ collection เหมือนเดิม แต่ตามด้วย dot dot ตรงนี้เนี่ยเราใช้เป็น delete ใช่ไหมครับ delete ตรงนี้เรา delete ตัวเดียวก็จะเป็น delete one นะครับ หลังจากนั้นก็จะใช้ตัวเครื่องหมายปีกาเปิดปิด แล้วบอกว่าเอาตัว id ใน id เนี้ยเราก็จะใช้เป็น id object ครอบไว้ของตัว vote id นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเสร็จตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เช็คเงื่อนไขก็จะเป็น if เช็คตัวผลลัพธ์นะครับ if result dot delete เขามันมีค่าเท่ากับเท่ากับ หนึ่ง หรือเปล่า ถ้าใช่ให้มัน return ตัว status บอกว่าโอเค สำเร็จนั่นเองนะครับอ่ะบอกเป็น status status ตัวนี้ status เป็น โอเค ก็คือลบสำเร็จนะครับ ตรงนี้จะต้องใส่เครื่องหมาย colon ด้วย หลังจากนั้นตรงนี้ก็ return เสร็จเรียบร้อย เราก็จะ else พอในส่วนของการทำงานที่มันไม่ตรงเงื่อนไขตรงนี้นะครับ เราก็จะให้ตัว เอช ที ที พี exception จัดการเหมือนเดิมนะครับ บอกว่า status code ตรงนี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่ก็คือ สี่ศูนย์สี่ นั่นเอง detail บอกว่าเป็นอะไรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น vote not found เหมือนเดิม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นตัวโค้ดในส่วนของตัว delete หรือว่าลบข้อมูลนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปทำการรันอีกครั้งหนึ่ง เราบอกว่าเราต้องการลบข้อมูลตัวนี้ก็ลบไปนะครับ จะใช้ตัว method ที่ชื่อว่า delete แล้วก็กด send ไปได้เลย มันก็จะขึ้น status OK แปลว่าข้อมูลของเราเนี่ยถูกลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาดูในฐานข้อมูลของเรานะครับ แล้วก็กดไฟล์ดูเห็นได้ว่าข้อมูลของเราเนี่ยหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้วิธีการใช้งานตัว FastAPI ต่อกับฐานข้อมูล MongoDB เพื่อที่จะทำตัว Vote App ในคอนเซปต์ของ CRUD ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่านอกจากวิธีที่จะทดสอบในตัว Postman นะครับ มันมีข้อดีหรือว่าข้อเจ๋งยังไงในการทดสอบด้วย FastAPI โดย FastAPI เนี่ยเราสามารถไปที่ตัว path ของตัวเมื่อกี้ได้ใช้เป็นพอร์ต แปดพัน แล้วให้เรามาที่ slash ตามด้วย docs โดยใน FastAPI ก็จะมีตัว Swagger document หรือว่าเป็นตัว document สำหรับ API ของเรานะครับจะเห็นได้ว่าเราทำการสร้าง API ชื่ออะไร ไม่ว่าจะเป็น root path path vote vote แบบใช้ method get put delete ตรงนี้เนี่ยมันก็มีหน้า ยู ไอ มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถลองทดสอบจากตรงนี้ได้เลย อย่างเช่นเราจะเพิ่มข้อมูลเข้าไปใช่ไหมครับ เราก็สามารถมาที่ try it out ตรงนี้ เราก็ลองเพิ่มข้อมูลเข้าไป ก็กด try it out สมมติว่า name ตรงนี้เราจะเป็น vote สามสิบเอ็ด แล้วกัน เราก็ vote ไป หนึ่ง คะแนนนะครับ ก็ลองกด execute นะครับ ก็คือส่งข้อมูลไป หลังจากที่ execute ไปแล้ว ก็จะเห็นได้ว่ามันมี status เป็น สองร้อย นั่นเองนะครับ ก็คือข้อมูลเนี่ยมันถูกส่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ก็สามารถลองใช้งานตัว method ต่างๆ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น get put delete จากตัว Swagger document ตรงนี้ได้นั่นเองครับ ในตัวอย่างนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้วิธีการทำ CRUD Vote App Concept ไปแล้วนะครับ โดยในตัวอย่างนี้เราได้มีการใช้งานตัว FastAPI จะเห็นได้ว่ามันมี method ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น get post delete put ให้เราเนี่ยพร้อมใช้งานด้วยคำสั่งสั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนด route ด้วย app method ต่างๆนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังได้เรียนรู้ในการใช้งานตัวฐานข้อมูล MongoDB ด้วย library ที่ชื่อว่า PyMongo หรือว่าการสร้างตัว Data Model ด้วยตัว Pydantic นั่นเองครับ หากใครอยากศึกษา FastAPI เพิ่มเติมสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ และถ้าเกิดว่าใครอยาก up skill เพิ่มเติมในสายการเขียนโปรแกรม coding ให้มี skill ในสาย ไอ ที แบบปังๆ แล้วก็มี เว็บ school dot borntodev dot com นะครับที่จะมีคอร์สเรียนต่างๆ มากมายทั้งคอร์สเรียนฟรีแล้วก็คอร์สเรียนออนไลน์พรีเมียมให้ศึกษากันอย่างจุกๆกันไปเลยนะครับ และแล้วก็หมดเวลาสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปสาระดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ